สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเล่าเรื่องผ่านเลนครับ วันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมครับ เวลาประมาณบ่ายสามโมงกว่าๆครับ ผมอยู่ที่ถนนวุฒากาศ ด้านขวามือของผมเป็นวัดนางนองครับ เป็นวัดหลวงอีกวัดหนึ่งที่น่าสนใจมาก เดี๋ยวคลิปต่อไปนะ ผมจะพามาที่วัดนางนองครับ ส่วนวันนี้ผมจะพาพี่ๆไปที่วัดราชโอรสครับ หรือคนในพื้นที่เรียกว่าวัดจอมทอง บริเวณที่ผมเดินอยู่ก็เป็นแถวบางค้อครับ ด้านหน้าก็จะมีทางรถไฟ ตรงนี้ก็จะเป็นโรงเรียนอนุบาลวัดนางนองฮะ ที่เห็นเป็นซุ้มประตูก็คือซุ้มประตูของวัดนางนองแหละครับ สามารถเข้าทางนี้ได้ด้วยเช่นกัน เมื่อสักครู่นี้เป็นประตูของพระอุโบสถนะครับ เดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะครับด้านหน้าก็จะเป็นทางรถไฟฮะ เราสามารถเดินเดินทางจากตรงนี้ไปก็จะเป็นสามแยกบางขุนเทียนนะครับ เลี้ยวซ้ายไปที่ดาวคะนองครับ เลี้ยวขวาก็ไปนู่นนะครับ ถนนเอกชัยครับ รถไฟมาพอดีเลย เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับ ตามทางรถไฟไปฮะ เพื่อที่จะไปวัดราชโอรสครับไปครับ เราตามรถไฟไปเลย เดี๋ยวผมพาเดินไปตามทางรถไฟนี้แหละครับ ไม่ไกลนะครับ อีกสักครู่หนึ่งก็จะถึงสถานีจอมทองครับ เราสามารถเดินมาจากถนนวุฒากาศนะครับ เดินจากวุฒากาศนะฮะตามทางเนี้ยทางล้อทางรถไฟไปไปที่ถนนเอกชัยได้ ระยะทางก็ไม่ไกลนะฮะ สองฝั่งก็เป็น บ้านของคน ที่อยู่ในชุมชนแถวนี้แหละครับ ช่วงเช้าๆอากาศดีมาก เพราะว่าผมอยู่ในพื้นที่ของจอมทอง ด้านหน้านี้เป็นสถานีจอมทองนะครับ เราสามารถ นั่งรถไฟมาจาก วงเวียนใหญ่มาตลาดพลู มา ตามทางรถไฟมาอยู่ มาที่บริเวณนี้ได้เลย ไม่ไกลเลยครับพี่ๆ สถานีจอมทองอยู่ด้านหน้านะครับ ชุมชนทางริมทางรถไฟน่าอยู่มาก ผมอิจฉาเขามากเลยนะ เป็นชุมชนที่ ที่น่าอยู่อะครับ คือบรรยากาศมัน ไม่เหมือนอยู่ใน กรุงเทพฮะมีต้นไม้ เขาปลูกต้นไม้เยอะ ตรงนี้ก็เป็น ไปที่วุฒากาศซอย สี่สิบหก ได้นะครับ หากเราเดินตรงไปเรื่อยๆตามทางรถไฟก็จะไปเจอกับถนนเอกชัยครับ เป็นทางเข้าวัด ราชโอรสครับ วัดราชโอรสสามารถเดิน มาได้หลายทางครับ ด้านหลังของวัดราชโอรส เอ่อก็จะเป็น ทางที่เชื่อมต่อกับ วัดหนังครับ ข้างๆวัดนางนองนั่นเองครับ ส่วนด้านหน้าของวัดราชโอรสจะเป็นซอยซอยเอกชัยครับ ถ้าใครมาจากบางบอนมาจากปิ่นทอง บริเวณทางรถไฟเราก็เลี้ยวซ้ายเลยครับ ก็จะเข้ามาที่วัดราชโอรสได้เลย วัดราชโอรสอยู่ในซอยเอกชัยซอยสี่นะครับ ถนนเอกชัยแขวงบางค้อเขตจอมทองกรุงเทพมหานคร เดินทางสะดวกมากครับ มาทางเรือก็ได้ มาทางรถไฟก็ได้ มารถส่วนตัวก็ได้ครับ เดินทางสะดวกมาก ก็จะมีเรือ ของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาไกลๆเลยมาจากนู้นแหละครับ มาจากวัดโพมาจากวัดอรุณ มาจากแม่น้ำเจ้าพระยาเป็น เป็น พื้นที่ท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดวาอารามนะครับ ก็จะเหมาเรือเนี่ย เหมาเรือมาเที่ยวกันแบบนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นร้านขนมหวานเป็นร้านกาแฟนะครับ ด้านหน้านี้เป็นวัดราชโอรสนะครับ บรรยากาศดีครับ ตรงนู้นเป็นสถานี จอมทองนะครับ สถานีรถไฟ ที่เรือ อ่านักท่องเที่ยวกำลังไปอยู่ ตรงนั้นก็จะเป็น จะเป็นวัดนางนองที่อยู่ทางขวานะครับ ทางซ้ายเป็นวัดหนัง สามารถนั่งเรือ ไปยาวๆเลยไปที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ไปวัดอินทะลุออกแม่น้ำเจ้าพระยาได้เลย เดี๋ยวผมพาไปทางนี้นะครับ ที่นี่อากาศร่มรื่นครับ ต้นไม้เยอะมากเลย สะอาดสะอ้าน มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะครับ วัดราชโอรสเป็นวัดเก่าแก่มากๆครับ ตั้งแต่สมัยอยุธยา เดิมทีเรียกว่าวัดจอมทองนะครับ ในสมัยรัชกาลที่สาม กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ได้มีการบูรณะปฏิสังขรณ์วัดแห่งนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ เมื่อมีการบูรณะปฏิสังขรณ์เสร็จแล้วนะครับ ได้น้อมเกล้าถวายเป็นพระอารามหลวง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยได้พระราชทานนามใหม่ว่าวัดราชโอรสครับ ด้านหน้าที่เราเห็นก็คือวิหารนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเดินสำรวจกันว่าจะต้องไปไหว้พระที่จุดไหนก่อนครับ ด้านหน้าของพระวิหารจะมีป้ายบอกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า จะต้องเดินไปจุดไหนก่อนครับ อ๋อ จุดที่หนึ่งก็เป็นพระวิหารครับที่เรากำลังยืนอยู่ครับ จุดที่สองเป็นพระอุโบสถ จุดที่สามเป็นพระนอน แล้วก็จุด ที่สี่เป็นพระยืนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันครับ และนี่คือพระพุทธชัยสิทธรรมนาถครับ เป็นพระที่ประดิษฐานอยู่ในพระวิหารแห่งนี้ครับ งดงามที่สุดเลยครับ เป็นพระพุทธรูปปางประธานธรรมนะครับ เครื่องหมายของความสำเร็จและก็ชัยชนะด้วยครับ ด้านหน้าก็มี รอยพระพุทธบาทครับ ด้านหน้านี้ก็มีพระพุทธบาทจำลองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่จุดที่สองนะครับ เป็นพระอุโบสถครับ ที่นี่ถือว่าเป็น วัดอีกวัดหนึ่งที่ได้รับการยอมรับมากๆว่าเป็นวัดที่มีความสวยที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครเลยครับ สถาปัตยกรรม ก็จะเป็นแบบจีนผสมไทยครับ ก็จะเงียบๆหน่อยนะ เพราะวันนี้เป็นวันธรรมดาครับ ที่นี่ถือว่าเป็นวัดที่ สวยมากๆ สวยที่สุดวัดหนึ่งของ ฝั่งธนเลย หลายๆคนบอกว่าที่นี่เป็นวัดที่สวยที่สุดในกรุงเทพนะฮะ ยุคต้นๆของรัชกาลที่สามก็จะมีงานศิลปะแบบจีนเข้ามา ผสมผสานนะครับในการสร้างวัดสร้างวา สมัยสมัยนั้นนะฮะ ศิลปะแบบจีน จีนเข้ามามีอิทธิพลในการค้าขายครับ เราจะเห็นวัดวาในสมัยรัชกาลที่สาม จะมีงานศิลปะแบบจีน จะมีตุ๊กตาต่างๆเข้ามา ร่วมอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้าไปกราบพระด้านในกันนะครับ ด้านหน้านี่สวยมากครับ ด้านหน้ามีตุ๊กตาจีนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปภายในพระอุโบสถกันครับ
ที่หนึ่งที่
พระประธานในพระอุโบสถ
ว่าเป็นพระ
วัดราชโอรส วัดประจำรัชกาลที่สาม มีพระนามว่าพระพุทธอนันตคุณ อดุลยานบพิตรนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยทุกท่านทุกคนด้วยนะครับ
พระพุทธรูป
งดงามมากเข้ามาด้านในนี่สมกับที่หลายๆคนขนานนาม ว่าวัดนี้เป็นวัดที่สวยที่สุดวัดหนึ่งในกรุงเทพมหานครนะครับ ภายในก็มี ภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ไม่เหมือนใคร นะครับ แปลกตามากๆนะครับที่นี่ ผนังภายในพระอุโบสถ เป็นภาพจิตรกรรมฝาผนัง เป็นลวดลายของเครื่องบูชานะครับ สีสวยงามมากครับ ด้านบนก็จะเป็น ลายดอกเบญจมาศครับ สวยมากต้องเข้ามา ภายในพระอุโบสถนะครับ เห็นกับตานี่ จะเห็นว่า แปลกตาไม่เหมือนวัดอื่นนะครับ บริเวณขอบหน้าต่างด้านบนก็จะมีกระจกเงาด้วย ออกจากพระอุโบสถมาแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไป ที่วิหารพระนอนครับ อยู่ด้านหลังของพระอุโบสถ สามารถเดินทะลุไปได้เลยนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะน้อยหน่อยครับ เป็นวันธรรมดานะครับ ช่วง บ่ายๆด้วยนะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์ก็คนก็จะเยอะหน่อยครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวที่มาที่นี่ มาทางเรือนะครับ เป็นเรือเช่าเหมาลำนะครับ ที่มาเที่ยวกัน บริเวณนี้ เหมือนเรากำลังเดินทะลุมิติครับ ผม รู้สึกอย่างนั้นเลย เข้ามาตรงนี้ก็เป็น พระวิหาร ที่ก่อสร้างอยู่ด้านท้ายของพระอุโบสถครับ เป็นแนวขวางเลย ด้านหน้าก็จะมีตุ๊กตาจีนนะครับ แล้วก็แจกันจีน ใบใหญ่ๆเลยสองใบ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปด้านบนครับ ด้านบนเป็นพระพุทธไสยาสน์ เป็น พระที่เป็นต้นแบบ การสร้างนะครับ เป็นพระต้นแบบ ที่ใช้สร้างพระพุทธไสยาสน์ที่วัดโพหรือวัดสุทัศน์ครับ ด้านในก็ จะเป็นระเบียงคดนะครับ รอบๆเลย และมีพระพุทธรูปประดิษฐาน รอบๆเช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนครับ มองเห็นองค์พระอยู่ด้านในเลยครับ เดินขึ้นไปด้านบนครับ ด้านบนนี้บานประตูทางเข้าบานใหญ่มากๆครับ สวยงามด้วย เดินเข้ามาก็จะพบกับ พระพุทธไสยาสน์ครับ นี่แหละครับที่เป็นพระต้นแบบ ของพระพุทธรูป ปางพระพุทธไสยาสน์ที่วัดโพครับ นี่คือต้นแบบเลยนะครับ งดงามมากๆครับ พระพุทธไสยาสน์องค์ใหญ่มากครับ ความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรครับ ความสูง หก เมตร พระบาทของ พระพุทธไสยาสน์องค์นี้ก็จะมี ลวดลายมงคลร้อยแปด เช่นเดียวกันกับ พระพุทธไสยาสน์ที่อยู่ที่วัดโพนะครับ เพราะว่า เป็นต้นแบบ ของการสร้างพระพุทธไสยาสน์ที่วัดโพด้วย งดงามมากครับ และสิ่งที่ หลายๆคนมาที่นี่ก็จะเห็นมีหมอนนะครับ อยู่เต็มไปหมดเลย เป็นเพราะว่า คนที่มากราบไหว้ขอพรที่นี่นะครับ ก็จะเอาหมอนมาถวายครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่จุดที่สี่นะครับ ก็คือ วิหารพระยืนครับ
เดี๋ยวเราไปที่วิหารพระยืนกันต่อนะครับ
เดินกลับทางเก่าเลยนะครับ ไปที่พระอุโบสถกันก่อนครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปที่ วิหารพระยืน วิหารพระยืนก็จะอยู่ทางซ้ายของพระอุโบสถนะครับ ส่วนพระนั่งจะอยู่ทางขวานะครับ วิหารพระยืนเดิมทีก็เป็นพระอุโบสถในสมัยที่ยังเป็นวัดจอมทองอยู่ครับ สถาปัตยกรรมแบบจีนนะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าประตูทางด้านนี้ครับ มีซุ้มประตูแบบจีนด้วย เดี๋ยวเดินเข้าไปด้านในกันครับ ด้านในประดิษฐานพระพุทธรูปยืนปางห้ามสมุทรนะครับ หรือปางห้ามญาตินะครับ วิหารหลังนี้มีสองห้องนะครับ ด้านหน้า ก็มีพระพุทธรูปปางอู่ทอง อยู่ด้านหน้าครับ และส่วนด้านในก็จะมี พระพุทธรูปอีกหลายองค์เลย เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปชมด้านในด้วยครับ เป็นพระพุทธรูปปางอู่ทองนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ ด้านใน ที่เดินมาเมื่อสักครู่เห็นมีพระหลายองค์มากๆครับ นี่เป็นพระอุโบสถเก่าแก่มากๆนะครับ สมัยวัดจอมทองนะครับ เดินเข้ามาด้านในนี้มีพระพุทธรูปหลายปรางมากนะครับ ตรงกลางเป็นพระประธานองค์ใหญ่อยู่ตรงกลางน่าจะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะอยุธยาครับ น่าจะเป็นพระพุทธรูปเป็นพระประธานในสมัยที่ที่ยังเป็นพระอุโบสถของวัดจอมทองอยู่นะครับ มีพระพุทธรูปเก่าแก่หลายองค์มากครับ เดี๋ยวผมพาพี่ๆออกไปด้านนอกนะครับ วันนี้พามาชมความงดงามของวัดราชโอรสครับ ด้านหน้านี้เป็น พระยืนนะครับ ถ้าใครมาก็ สังเกตดูได้นะครับ ที่นี่มีสองห้องครับ ด้านหน้าเป็นพระยืน ด้านในก็จะมี พระประธานหลายๆองค์เลยครับ ออกมาด้านนอกก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับที่มาเที่ยวกัน น่าจะเป็นคนจีนด้วยนะฮะ ด้านหน้า จะเป็นคลองสนามชัยครับ ที่อยู่ด้านหน้าของวัดเลย บรรยากาศดีมากครับ มีเก๋งจีนด้วยนะ มีเรือนักท่องเที่ยวมาจอดอยู่นะครับ เดี๋ยวลองไปเดินดูกันนะครับ นี่คือคลองสนามชัยครับ บรรยากาศริมน้ำดีมากเลยครับ มองไปไกลๆก็จะเป็นวัดนางนองนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นวัดหนังครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ